ดวงประจำเดือนมีนาคมของชาวราศีกรกฎในเดือนมีนาคมนี้ ในเดือนนี้คุณค่อนข้างลังเลเกี่ยวกับเรื่องของการงาน คุณอาจจะใจร้อนในการทำงานบ้างพอสมควร อยากให้คุณระมัดระวังใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหามากกว่าการใช้อารมณ์ เพราะอาจจะทำให้การงานของคุณเสียหายขึ้นได้ การงานของคุณบางอย่างคุณอาจจะยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะลงมือหรือตัดสินใจที่จะไปในทิศทางไหน ก็ขอให้คุณใช้สติ เชื่อว่าความรู้ความสามารถของคุณจะหาทางออกให้คุณได้ แต่หากคุณได้ใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาหรือในการตัดสินในเรื่องของการงานด้วยอารมณ์ของคุณแล้ว คุณอาจจะมีข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ ก็ขอให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์และการตัดสินใจในการทำงานในเดือนนี้ให้เป็นอย่างดี ทางด้านการเงิน การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ อยากให้คุณวางแผนทางด้านการเงินของคุณให้ดี เพราะคุณอาจจะค่อนข้างที่ใช้เงินตามอารมณ์ตามความอำเภอใจพอสมควร คุณอาจจะด่วนตัดสินใจในการซื้อข้าวของมากเกินไป หรือตัดสินใจรวดเร็วจนเกินไป จนอาจจะได้ของที่ไม่คุ้มกับราคาในสิ่งที่คุณจะเสียเงินไป บางครั้งคุณอาจจะมีปัญหาในการที่จะหาเงิน เพราะว่าคุณลังเลที่จะไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง หรือไม่แน่ใจหรือไม่กล้าตัดสินใจที่จะลงมือการกระทำอะไร แม้จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณ ดังนั้นโอกาสเข้ามาแล้ว คุณพยายามใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของคุณในการหาเงิน เชื่อได้ว่าความรู้ความสามารถของคุณสามารถที่จะหารายได้เพิ่มเติมได้ภายในเดือนนี้ได้อย่างไม่มีปัญหา ดวงความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนมีนาคมนี้ คนที่เคยมีความรักอยู่แล้ว อาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่า หรือพยายามยื้อความรักในช่วงที่ผ่านมา พยายามยื้อความรักให้ประคับประคองไปในทิศทางที่ดี จึงขอแนะนำว่าอาจจะต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือหาคนชี้แนะว่าควรจะประคับประคองความรักให้ครองคู่กันไปได้อย่างไรสำหรับคนโสดจะมีคนคอยแนะนำคนดีๆให้เข้ามาหา อาจจะต้องคอยสังเกตดูว่าคนที่เข้ามานั้นเข้ากับเราได้ดีหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่แนะนำก็ค่อนข้างจะรู้จักเขาและรู้จักเรา จึงแนะนำให้มารู้ก็ถือว่าค่อยๆเรียนรู้กันไป อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษากันพอสมควร ถึงจะส่งผลดีกับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนมีนาคมนี้